นึกถึงการแปลภาษาที่แม่นยำขึ้นแบบก้าวกระโดด ในโลกที่การสื่อสารข้ามภาษาถือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกคน ตั้งแต่การเดินทางไปยังต่างประเทศ จนถึงการทำงานกับทีมงานนานาชาติ Google Translate ก็เป็นเครื่องมือที่อยู่คู่กับเรามานาน และตอนนี้มันกำลังพัฒนาไปอีกขั้น ด้วยการผสาน เอ ไอ เข้ามาช่วยให้การแปลภาษาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ที่น่าสนใจคือ Google ได้เพิ่มทางเลือกใหม่ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเลือกได้เองว่าจะใช้แบบเดิมหรือแบบอัจฉริยะขึ้น และนี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้ว่ามันเปิดโอกาสให้เกิดการถกเถียงเล็กน้อย สำหรับผู้ที่ยังใหม่กับเรื่องนี้บอกเลยว่า Google Translate เป็นแอปพลิเคชัน ที่ช่วยแปลภาษาจากภาษาหนึ่งไปยังอีกภาษาหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว แต่เดิมๆมันแปลได้ดีอยู่แล้ว ด้วยระบบอัตโนมัติทว่าในยุค เอ ไอ ที่กำลังมาแรงเช่นนี้ Google จึงคิดค้นฟีเจอร์ใหม่ เพื่อให้การแปลแม่นยำมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับข้อความที่ซับซ้อน หรือมีบริบทละเอียดทางเลือกนี้จึงเกิดขึ้น ในรูปแบบของ สอง โหมดการแปล โหมด Fast ที่แปลไวแบบเดิมและโหมด Advanced ที่ใช้ เอ ไอ โดยเฉพาะ Gemini ของ Google มาช่วยให้การแปลละเอียด และตรงตามความหมายมากขึ้น มาดูรายละเอียดกันให้ชัดเจนขึ้น เมื่อคุณเปิดแอป Google Translate หลังจากอัปเดตใหม่ คุณจะเห็นตัวเลือกใต้โลโก้ Google Translate เลยมีปุ่ม Fast และ Advanced ให้เลือกหากแตะเข้าไปก็จะมีหน้าต่างให้เลือก โมเดลการแปลข้อความ จาก สอง โหมดนี้โหมด Fast นั้นง่ายๆ เลยคือการแปลแบบด่วนตามสไตล์เดิมที่เราใช้กันมานาน มันเหมาะสำหรับการแปลข้อความสั้นๆ หรือไม่ซับซ้อน เพราะเร็วและใช้งานได้ทันทีแต่สำหรับโหมด Advanced มันคือการเปิดโหมด เอ ไอ เต็มรูปแบบ ซึ่งช่วยวิเคราะห์ และแปลข้อความที่ยากขึ้น เช่นวลีที่มีความหมายสอง แง่หรือคำพูดในบริบททางวัฒนธรรม เช่นถ้าคุณแปลประโยคภาษาอังกฤษที่เล่นสำนวน It is raining cats and dogs มาเป็นไทยโหมด Advanced อาจจะแปลให้เข้าใจง่ายขึ้นว่า ฝนตกหนักมาก แทนที่จะผิดพลาดไปเป็นคำตรงๆที่ไม่เหมาะสม แต่โต้แย้งกันหน่อยสิ โหมด Advanced นี้แม้จะแม่นยำขึ้นแต่ก็ยังมีข้อจำกัดสำคัญนั่นคือรองรับเฉพาะบางภาษาเท่านั้น ในตอนนี้ได้แก่อังกฤษ ฝรั่งเศส และสเปน และที่สำคัญคือ เอ ไอ ก็ไม่ใช่สมบูรณ์แบบ มีโอกาสแปลผิดบริบทได้เสมอเช่นถ้าข้อความมีภาษาพูดหรือสำนวนเฉพาะทาง เอ ไอ อาจตีความผิดไปได้ ดังนั้นแม้จะใช้ เอ ไอ แต่เรายังต้องตรวจสอบผลลัพธ์ด้วยตัวเองเสมอ และนี่ก็เป็นจุดที่หลายคนอาจเห็นต่าง บางคนคิดว่า เอ ไอ จะทำให้การแปลภาษาหายไปจากมนุษย์ ในวันข้างหน้าในขณะที่อีกกลุ่มมองว่ามันเป็นเครื่องมือช่วยที่ยังต้องอาศัยความคอ บิดของมนุษย์อยู่และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม การพึ่งพา เอ ไอ อาจทำให้เราเสียนิสัยการคิดวิเคราะห์เองหรือไม่ สุดท้ายอัปเดตใหม่ของ Google Translate นี้จะเริ่มใช้กับ iOS บางรุ่นก่อนจากนั้น Android ก็จะตามมาเร็วๆนี้ตามข้อมูลจาก เก้า ห้า Google ซึ่งเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือคุณสามารถตรวจสอบการอัปเดตได้ใน App Store หรือ Google Play Store เลย แล้วคุณคิดอย่างไร คุณเชื่อมั่นใน เอ ไอ สำหรับการแปลภาษาหรือยังคงชอบตรวจสอบด้วยตัวเอง หรือบางทีคุณเห็นว่าโหมดนี้จะเปลี่ยนแปลงการสื่อสารโลกใบนี้อย่างไร แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ